โอ้โห หนูๆทั้งหลายณตอนนี้เรามาเที่ยวที่ Pleasant Valley Farm
ฉันจะลงไปดูข้างหน้าหน่อยนะ
คงมีอะไรขวางทางนะจ๊ะ พระเจ้า เดวิดรีบสตาร์ทรถด่วนเลย ใครจำวิธีเล่นไล่จับได้บ้าง เก่งมากดี คนเพี้ยนๆพวกนั้นจะเป็นคนไล่จับเรา
เราจะตายกันหมด
พวกเราจะตายกันหมดเหรอคะคุณแคโรไล
ไม่จ้ะ จะไม่มีใครตาย
ฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้น
อยู่ต่อเราก็ตายเราไม่มีอาหาร
งั้นก็กินเด็กสักคนดิ
ซอมบี้มันไม่มีอยู่จริง
ไอ้พวกเวรนี่มันคือของจริง
คำหยาบคำหยาบ เกมนี้สนุกจังถึงจะน่ากลัวไปหน่อยก็เถอะ